ดูนะครับใครแฟนหงครับก็เป็นแบบนี้นะครับ แฟนหงนะครับเฉพาะแฟนหงนะครับ
คือนกเจ้าแต่ว่าบอก
ครับ
หงส์หรือนกเจ้าวะ นกแพนกวิน หลังจากถอนขนแล้ว นี่แหละหงส์ก็จะมาเป็นแบบนี้ละ
หลังจากแข่งกับพีเดียว
หลังจากแข่งกับผีเสร็จ
โหก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอา
อันนี้ของแพ้
ของมูครับตัวนี้
สุดยอด ส่วนตูดมานำแน่
ห่วงเขาเลยเนาะ
โดดหัวแข็งร่างย่างหน้าจัดหมดเลยวะ
เออ
แล้วก็สร้างกุ้งดังไม่หรอก
เอาตัวดีๆไปเลยวะ
หุ่นงามทำนะตัวนั้น
โอ้ยอยู่ว่าเจ้าได้หมูปลาไหลขึ้นน้องใหม่ๆครับข่อยเป็นคนหาเราเป็นคนออกไปเนาะ
เนี่ยของหมูอีกสองตัว เอาจุ่มน้ำไปที่เลยนะ
เดี๋ยวผมขอนำเสื้อเปลี่ยนกัน
อย่างเดียวเดี๋ยวคือสุดอ่ะ แค่อย่างเลย
เรื่องเหลืองเลยเด้นี่
ข้อมันบ่งโดดเนาะ
หัวสุดยอดตัวนี้
ควานมาเอา
โอ้ โห โอ้ โห เอ้าบูใช่วะเชิบเชิบ ยังอูดิ
มันตายข้างน้ำบ่
มาเบิ่งบ้งนี่เบิ่งล่ะ บ้งนี่เป็นยังไง <laughs> เมื่อยแล้วปะซัว
ลงจนเหย้าครับ
เราจนเหงาอีหลีแล้วเนี่ย
เอาตัวหน่อยได้บ้าง บอกเลยตัวหน่อย กระดาษไหม มาดู
อันนี้ว่าแม่น้ำต้มนะครับเนี่ย
น้ำดิน
<laughs> น้ำต้มอยู่ ต้มดกขนมันเป็นน้ำต้มกิน โอ้เหลือง เหลืองจนอะไรนี่เว้ยหง
จากเมียนกันเลี้ยงสิ เนียนอยู่ ฮะเนียนอยู่ฮะนี่อูอยู่
นี่อยู่
เอาเห็นผิดว่าตกดินเลย
โอ้ยได้ตัวขี้ดิน
ฮะ เอาเห็นว่า
ตัวขี้ดินแล้วเอาไปล้าง
ขานไม่เอาหรอก
ว่าแล้วก็ซับออกขนาดนี้
ฮะ
บ่รู้ตัวสร้างหน้ามึง ซื่อๆบ่รอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเพราะสิไปแบบบ่รำบาก ตายมึงบ่ต้องเลียวต้องหลังที่เว่าอีหยังเขาก็บอกกันขึ้นมาใหม่แต่เพียงนั้นไปมีผู้ใหม่เป็นเรื่องธรร
โอ้ไก่สดๆเลย
มชาติ
อ๋อใส่เลยมุดเงียบว่ะ
ปีใหม่นี้เนสกาแฟอยากให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกคนมีสิริมงคล
ขอให้ทุกคนโชคดี
ได้โชคลาภ
สุขภาพแข็งแรง
ของหมูตัวใดวะ
ร่ำรวย
โอ้
เลือกเอาแล้วหมด
และมีความรัก
บักจุกมันเอามาเมื่อกี้ไอ้ใช่วะ
แค่ซื้อเนสกาแฟ
นิดหน่อยเลยเออนั่นแหละตัวนี้แหละ
เอาหัวแดงนั่นด้วย
เออ ตัวนี้แหละ
ไม่กินแมงเมา
ฟอนงามๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใกล้ตัวห้าในกินยิ้มก็โม่เลย
คือเป็นทหารคนลาผู้สร้างมาได้คือเป็นกษัตริย์นออยู่ใจ
เลือกไปป่ะ
คน
เลือกไปเลยตัวผม ของผม
แม่น จะว่าไงเลย โอ้ยหล่อเส้นข่อยเลยนะ
ไอ้แฟนเจ้าจะไปป่ะเนี่ย
ไหน
ธนาคาร
ไม่กล้าไปวะ
วัดลงมาอยู่
ไม่กล้าไป
ก็จะให้มูไปเอาให้ ไม่เอาอยู่ที่โม มือมีงานมือมีงาน
กับลมหายใจที่เหลือเอาไว้เพื่อคิดฮอดเธอ ภาวนากับใจเจ้าของให้ลืมเรื่องราวเขาไปเสมอ
มูก็บอกว่าเปิดพี่เอไปเอามูให้มูด้วยแหละมูให้พี่เอมีอยู่
กลับมานี่คือเก่า พอมันไปล้างน้ำแล้วมันก็สีเหลืองงาม เนี่ยตัวนี้กินกำลังแสบเลยเนี่ย
นี่เป็นงาม
ตัวซ้ำเนี่ย แมน
มีซ้ำมีแล้วพอดี
เอองามตัว
กำลังแสบ
พาเครื่องเนาะหมูเนาะ
แมน
พาเครื่องยางเบิดเลย
เส้นเราดิ
นี่ตีนมันนี่ แล้วแข้งมันนี่ เล็บเกี่ยม เรื่องเสื่อนกินตัว โอ้มือละหาเนาะ
เออ ขึ้นพอแล้ว ตัวอะไรวะ
10 มือ
มึงบอกว่า
แต่ยังบ่ลืมทุกครั้งยังน้ำตายังระลึกถึงภาพเก่าๆ
อีกตัวหนึงอยู่ข้างนอกบ่ แมงวันก็หลายพอโลโอ้
ความหักที่อายให้เจ้า มันแก่นคือจังเสาเข็ม ก็คือจังเกลือที่บ่เศร้าเค็ม
ประธานในเวทีครับ
ฮะ
ประธานในเวทีครับ
คือจังแก้วตาในดวงใจ
ประธานในพิธี
ครับ
อภัยเจ้าใจหลาย
เป็นประธานวงหลังวะ ตาตา
บ่แม่นตาเสือเจ้าสิไล่ลืมง่ายเป็นหน้าที่สร้างโตไงบัดลืมจอยผู้ยาง ความปล่อยลงจม คือบ่สมกับที่อายคัก
มาอีกแล้วสองตัว
ใส่ใจคือสาไม่
ไว้บนเลยไว้ล่างเลย
กินอิ่มแล้วก็เศร้านี้
วันนี้ บ่มีถุงบ่
อันนี้เอาใส่ถุงว่างถุงครับ
เขาตู้พระกูก็ยังคัน ตู้ พระพังยังอำหอนเจ้าพี่นกกระเดดเด้าจากตอนเจ้าบินจรบ่คื
พูดให้เดียวเลย
ได้กินก้อยเจ้าลืมแจวพระพา ผ้าเว้นผ้าคานเจ้าสร้างลืมอายใส่เจ้าว่าสิหากันจนตา
นี่ไม่ได้กวน มีตัวหัวมาเลยนะ ใช่
ยเจ้าบอก
ที่มองจอดรถเห็นไหม
ว่าไปสิเป็นจังใดหักสุดท้ายก็แค่
แต่ว่ามาอยู่น่ะ
สำหรับมือนี่ก็ไว้สั้นไปก่อนนะครับ
มาอยู่กับทางสมัย
เดี๋ยวผมจะให้น้องปะปิดคลิปนี้ปาก เร็วๆ ไปแล้ว ตาม เดี๋ยวให้เหนือเมฆ ปิดคลิปนี่
กูเขาบอกว่าเป็นนี่
บ่เป็นเร็วๆ
บอกยังไง
ฝากกดติดตาม
สองงูสองเนี่ย
ฟ้าหม่น
ฟ้าหม่น
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องฟ้าหม่น channel นะครับ
แก้ว
แก้ว